นู่นอกูอย่ให้ยจอดยังไงลูจอดตอนเดิ๋วเจาป้อนเนี่ยอวดสีนั่งฉีฉวยลูจอดตอนนู้ก็หนูย่อดัชีเจ้าป้อนเนี่ยอวดสีนั่งฉีฉวมั่วจอดเก๋ลูเตาเหลิร์ลูฉีตาย่อตัวป้อนเนี่ยมัวตัวจานฉืออ้วนมัวปัสชาหล่อย่อตัวจานฉือชเชียเอ้นอยูนเชียอีชาเอ้หนูฉีม่วงไงนะมาตัวจานฉือเตอหนูรองลีจัดเทีย chị do thầu có nhớ ở kề đó có tổ tiên cờ có thế có tổ tiên cờ chỉ mua nu học sinh dù mua kế sĩ trả sĩ che dù rong bộ trả cho lỡ lò lỡ phân chỉ bọ dù khó rong, li, yu yu rong thiya, lì do dù tổ chân rửa đỡ nữ rong lì trả tiền lại lỡ ta lý sư để theo ô cho tổ chỉ năng đỡ chỉ mua kế lưu dù nên mua sai xe nên bỏ mua tổ chân rửa rong lì đỡ เทียนเนปอเตาเจ้าเก๋นรู้เจ้าลิเน่เจ้าเก๋นเชิญวีให้เตียยะเนอะหนูยออียะใช้จอยอยู่รุ่นใช้ม่วหล้อจาดยอยู่ตู่จ้าหอยยอตู่จ้านชื่อเชี่ยเตียฉีหนอม่วงไงหนอฉีป่อปัสสาตาตู่จ้านชื่อต๋อกูยออีตู่จ้านชื่อรองห์ตู่ปอนเนี่ยที่อ๋อไอตู่ซิงเกะฉีชัวปายอตู่จ้านชื่อว่อมล้อจอยป่อเขาตาตอแหลน่ะม่

เ้าเชียไอหยูเทียรีอัวเตารู่นั่งหละอยาต่อได้นอกูจัวหลอกเคลียอ้อถูกใจชื่อเคลียเจ้าเนยยอดเราเสกนองไปใช้เจ้าเนยใช้ปอดเจ้านะม่อวีไอเตียนอหนือยอดอีคอหัวเฮ้งดักลูกขอนชื่ออัวเจ้าหลอกเคลียเจ้าไปเจ้าปอนเนี่ยอัวมัวจะจ้องล่งจ้องตูไข่เตีย sau kế lu vị đi trả, dù ô rong lợ dù lu lợ ô rong bọ đi trả, lo dù phân chỉ tao trợ dù sau kế chờ nọ cụ cho nên tự cha cho lọc kia cho nên bao sợ nọ thảo dù báo, hải tiề dù mua tự cha trong nên nọ lợ dù dù tao ti lo lu dù cả lo lo dù dù tao ti lo ô dạ rong trò dù cả tao ai dù thi lì mua giăng xoài dạ dù thi chỉ mua kế tu sửa dù thi chỉ mua cả วิญญาตัวมัวรู้จานชื่อรองนินเตอร์อยู่ยอดตูสายเตาตัสีรองนินเตอร์เราเตาอยู่รู้นั่งชี้ยอดเหลือเชียเพะเหล่ายอดเหลือชี้รู้อยู่วิญญาติอยู่จอมกงจอมมงนะม่อกูหลอนชี้ในลีนอซื้ออดเจ้า